สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์ออกแบบบ้าน Full House Design นะคะ จะมารวบรวมตัวอย่างงานออกแบบบ้านไม้นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ มีหลายหลังหลายสไตล์มากนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการและก็งบประมาณที่ลูกค้าตั้งไว้นะคะ มีลูกค้านะคะสอบถามเข้ามาทางเพจว่าถ้าออกแบบกับเราจะได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้เรามาสรุปให้ฟังกันถึง สิบเอ็ด ข้อนะคะ สิ่งที่ลูกค้านะคะจะได้จากงานออกแบบนะคะก็คือ หนึ่ง ออกแบบ สาม ดี ปรับแบบแก้ไขได้จนกว่าจะพอใจนะคะ สอง แบบก่อสร้าง หนึ่ง ชุดค่ะ สาม แบบขออนุญาตก่อสร้าง หนึ่ง ชุดนะคะ จะมีสถาปนิกแล้วก็วิศวกรเซ็นรับรองนะคะ สี่ จะเป็นเอกสารเซ็นรับรองโดยสถาปนิก หนึ่ง ชุดนะคะ ห้า เอกสารเซ็นรับรองโดยวิศวกร หนึ่ง ชุดนะคะ หก จะเป็นรายการคำนวณ หนึ่ง ชุดนะคะ จะมีสถาปนิกแล้วก็วิศวกรเซ็นรับรองนะคะ เจ็ด นะคะ จะเป็น BOQ ราคางานก่อสร้างนะคะ แปด จะเป็น BOQ ส่งธนาคารนะคะ กรณีลูกค้ายื่นกู้นะคะ ก็สามารถแจ้งกับทางทีมงานได้นะคะ เก้า เอกสารรับรองโดยสภาสถาปนิก หนึ่ง ชุดนะคะ สิบ เอกสารรับรองโดยสภาวิศวกร หนึ่ง ชุดนะคะ แล้วก็ข้อ สิบเอ็ด นะคะ ข้อนี้สำคัญมากนะคะ ทางทีมงานจะรับผิดชอบแบบจนกว่าลูกค้าจะสร้างเสร็จนะคะ ลูกค้าสามารถปรึกษาพูดคุยส่งรูปหน้างานในช่วงก่อสร้าง ให้ทางทีมงานช่วยดูให้ได้ได้ตลอดนะคะ ท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์รับออกแบบบ้าน Full House Design ได้นะคะ หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สอง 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 เก้า ห้า ได้ตลอดไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ